สวัสดีครับท่านผู้ชมผม Leo Fishing Thailand ครับวันนี้พามาตกปลาช่อนคลองนี่ มาเดินช่อนคลองนะครับ วันนี้ฟ้าครึ้มมากเลยนะครับ แต่มีวี่แววว่า จะยากนะ วันนี้ตัวน่าจะกัดเหยื่อยาก ก็ไม่รู้ครับว่าจะมีผลงานไหมมาดูเลยครับ แล้วเพิ่งเดินผ่าน นะครับ ย้ำไว้ก่อน สิบไม้ยี่สิบไม้ย้ำให้เถอะ ครับ เนี่ยนะนะ แต่เนี่ยกับปลานะ นี่เอาละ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  เอาละเอาละเอาละ แล้วนะไปแล้วนะ แล้วนะแล้วนะ จุ๊บ นี่ไปแล้วนะ นี่เห็นไหม ไปแล้วครับแบบเนี้ยมีตัว ต้องค่อยๆตื้อมันนะก็ช้าๆ เนี่ยผลงานไอ้จ้าบนับสิงโพ ค่อยตื้อค่อยๆเช็คมันนับ สุดยอด นี่เอาละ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  แล้วนะแล้วนะส่งส่งเลยส่งเลย ส่งเลยนะส่งเลยนะ ไปออกนะไปออกนะไปออกนะ อย่าไปออกนะโอเคเกือบสายบัตรเลย นี่ย้อนมานะย้อนย้อนฝั่งนู้นนะย้อนฝั่งนู้นนะ ย้อนไปฝั่งนู้นนะ อืมย้อนไปฝั่งนู้นนะนี่ บอกแล้วเบิ้งแบบเนี้ย มีหลายตัวครับ เบิ้งเนี่ยครับมีหลายตัวน้ำเสิร์ฟนะครับ ไอ้จ้าบนะครับ สีเลมอน สุดยอด เดินรับตีฝั่งนี้เอียงมานิดนึง ถอยหลังนิดนึงนะครับนี่จิบไปจิบไปจิบไป มันมีตัวนะ ผมกล้าพูดนะมีหลายตัวแบบเนี้ยพอแบบนี้มีหลายตัวเป็นทุกคลองนะครับผมกล้าพูดเลยแบบเนี้ยได้แทบทุกคลอง คลองที่ไม่ได้กว้างมากนะครับ แต่ย้ำเลยนะครับเมื่อกี้มันตัวกัดกัดพลาด ย้ำไปก่อนนะครับ เดี๋ยวลองไล่ผิวน้ำมาดู น้ำมันครับบอกครับ เป็นเวิร์กที่น่าตื่นเต้นมาก เวิร์กนี้หาหาตกเนี่ย มันเป็นแบบหลืบที่เขาแบบกั้นบ่อนะครับสูบน้ำเขาบ่อแหละวันนั้นเนี่ยเอาแล้ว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  นะครับตาม step ผมเลยนะ ส่งเลยที่ผมส่งเลย ส่งเลย ส่งเลยนะ ส่งเลยส่งเลย เช็คก่อน โอเคปลาอยู่นะครับปลาอยู่เดี๋ยวผมจะเก็บสาย เก็บสายนะครับเราลงไปก่อนนะเฮ้ยส่งส่งก่อน ส่งก่อนส่งก่อนส่งก่อน รีบไปครับ ปลากัดเบ็ด นะส่งก่อนนะ นี่ครับ สูตรผมไงครับ <laughs> บอกแล้วนะ สูตรนี้ไม่มีคำว่าพลาด สามแต้มนะครับ นี่แต้มที่สามไอ้จ๊าบสีเหลืองตัวเดิมนะครับเลมอน ตัวเดิมเลยนะ สุดยอด นี่ครับแต้มที่สี่ จะยาไอ้จ๊าบนะครับนี่ สุดยอด เขาไม่ซ้ำนะครับเวิร์นี้มีตัว เน้นตีไล่เวิร์งไล่เวิร์งไปเรื่อยๆนะครับ กันแล้วนะครับ กันแล้วนะกันแล้วนะ ส่งก่อนครับ ส่งนิดนึงนะให้มันขย้อนนะครับ โอเค นี่ นี่สวยอีกแล้ว แต้มที่ห้านะครับ แต้มที่ห้านะฮะ กัดไอ้จ๊าบนะครับสีเขียวตองนะครับ เต็มปาก สุดยอด นะครับผลงานปลาโลวันนี้ปลาช่อนคลองนะ กับเหยื่อไอ้จ๊าบนะวันนี้ใช้สามสีนะครับสามสีนี้นะวันนี้สีชมพูสีเลมอนแล้วก็สีเขียว ครับ นี่ห้าตัว ไอ้จ๊าบฝากด้วยนะครับ สุดยอด